สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ผมบ่าวนัฐสว่างแดนดินครับ นะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่า นะครับเนาะ ก็พาหา แนวกินใส่แรงใส่งานคือเก่านะครับเด้อมื้อนี้ นะครับ ก็ สิเป็นเมนูแบบบ้านๆเฮาคือเก่านี่แหละนะครับ แบบสไตล์อีสานบ้านเฮานะครับเฮ็ดบ่ยากนะครับ มื้อนี้เฮานี่ เดี๋ยว บ่าวนัฐก็สิ แพนกล้องให้เบิ่งนะครับ ว่าเฮาได้หยังมานี่ นี่ครับได้ อ่า เอ็นแก้วหมูมานะครับ นี่ สวยงามนะครับ ก็เลย สิเอามา เฮ็ดเป็นเมนูนึ่งพริกแกงมื้อนี้นะครับ นี่ วัตถุดิบเราก็ เตรียมไว้แล้วนะครับ จะมีพริกแกงนะครับ เป็นพระเอกแล้วก็ หอมหัวใหญ่แครอท อ่าพริกพริกแดงเม็ดใหญ่ใบมะกรูดพวกนี้จะเป็น อ่าตัวชูโรงนะครับเนาะ เอาโอ้อะไรครับ ลุยรวดไปนี่ เดี๋ยวจะมาเพิ่มน้ำกันนะครับเนาะว่า อ่าบ่าวนัฐอหย่างแน่เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงนะครับ อ่าครับบาดนี้เตรียมของแล้วนะครับเนาะ อ่าตอนต่อไปก็เอาปรุงเลยครับบาดนี้ลุยเลย นะครับพริกแกงใส่เลยนะครับ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่ชอบนะครับใส่ไปรวด นะครับแต่ว่าบ่ได้ใส่ไปประมาณสักครึ่งนึงนะครับ ก็เอาพอดีพองามบ่เอาเผ็ดหลายนะครับ อ่าต่อไปน้ำตาลนะครับ อ่าเสร็จแล้ว อ่าเบิ่งไปเลยครับลุยรวดนะครับบ่ยาก กับข้าวบ้านๆเขาครับบ่ยากดอกมื้อนี้ นะครับ น้ำปลานะครับ อ่าใส่ซีอิ๊วดำจักหน้อยนะครับไม่ต้องใส่หลายนะครับเอาแค่ว่า อ่าประมาณนี้นะครับพอให้มีสีสันนะครับ อ่ารสดีครับรสดี รสดีจักหน้อยเพิ่มความนัวนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่า ชูรสนะครับ เพิ่มรสชาติ ประมาณนี้ครับ ช้อนชานะครับ อ่า สิ่งสำคัญนะครับก็อย่าขาดเกลือนะครับเด้อ นี่ครับเกลือ ไม่ต้องใส่หลายครับ ใส่นิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเนาะ แค่ให้เพิ่มรสชาติของอาหารซื่อๆนะครับ ไม่ต้องใส่หลายนะครับ ใส่หลายมันเค็ม เค็มเค็มเค็มนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ คนเลยบัดนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับ วันนั้นขออนุญาต อ่า ใส่มือนะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาถุงพลาสติกสวมอยู่ครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ เอาถุงพลาสติกสวมนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ขยำ หรือประมาณนี้นะครับเนาะ ไม่ยาก อ่า จะได้ความหอมจากพริกแกงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูพิเศษนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดนี่ก็ลองเบิ่งครับ อ่า เป็นเมนูบ้านๆนะครับ ของบ่าวนัทเองนี่แหละนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ บ่ยากดอก อ่า โอเคครับ อ่ะ มานี่ก็เอาพวกนี้ลงครับ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดก็คือเพิ่มความหอมอีกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อว่าดับกลิ่นคาวนะครับ แต่ว่ามันมีพริกแกงอยู่แล้วนะครับ ที่ว่าสามารถดับกลิ่นคาวของ อ่า อาหารนะครับ ก็อาจจะเอาเป็นพวกนี้เข้ามาเสริมอีกนะครับ นี่ก็จะมีแครอทแล้วก็หัวหอมใหญ่นะครับ เห็ดพริกแดงใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า อ่ะ นี่ เห็นป่ะครับ นี่สีสันเอาได้ที่ละนะครับ ตอนนี้ เอาขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนึ่งบาดนี้ นะครับ นี่หนึ่งใส่ซึ้งเขานี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวบานัด ทางซึ้งนะครับหนึ่งใส่ซึ้งเขานี่แหละ เดี๋ยวจ้างมาเบิ่งกันนะครับเนาะ ว่าขั้นตอนต่อไป สีสันหน้าตามาเป็นไงเดี๋ยวบานัดขออนุญาต เตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ อ่าครับ ป่านนี้เขาก็สิหนึ่งนี่ป่ะนี่ นะครับ เขาปรุงรสปรุงยังได้ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็สิหนึ่งนะครับหนึ่งประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ ว่าสีสันหน้าตาว่าเป็นไงนะครับ อ่าครับผม อ่า บาดนี้ก็ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวบ้านนาก็จะให้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งหน้าตาสีสันนะครับแล้ว นี่ หนึ่งสุกแล้วไอทวนๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแก๊สแป๊บนึงครับ นะปิดแก๊สแล้ววันนี้ หมูเขาสุกได้ที่แล้ว นะครับ โอเค มาเลยเดี๋ยวจะแผ่นกล้องให้เบิ่ง ใส่นี่ก่อน ฮ้อนโอ้ยสุดยอดไอทวนทวน โอ้ย มันนะสีสันหน้าตารับประทานนะครับ คันแม่นบ้านเขาก็คือว่าบ่ต้องสืบมันเข้าไป นะครับ บ่ต้องสืบเลยรับประกันความแซ่บ นะครับ เอา บ้านนี้ก็หาใส่ใบเข้าเด้ นี่ เออสุดยอดว้าว นี่ สีสันน่ารับประทานนะครับ เดี๋ยวกะ เอา หอมมาโรยหน้านะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่ หอมมาแต่งหน้านิดนึงนะครับ หอมเลยปรุงใหม่ๆร้อนๆนะครับ อ่าลองมือนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับมันไม่ยากดอก ถ้าว่าทันก็หยุดวิดีโอไว้นะครับแล้วก็ นี่เดี๋ยวมาได้กันก่อนมือ นี่เสร็จแล้วครับ หมูนึ่งพริกแกงนะครับ แบบบ้านๆเขานะครับเนาะ อ่าประมาณนี้ครับเนาะเสร็จแล้ว สุดท้ายนะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่นัดก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องนะครับ อ่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดเบิ่งวิดีโอก็สร้างนะครับก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับมีโชคตลอดปีด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ พบกันคลิปหน้านะครับเด้อ ขอบคุณครับ